เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องนี้มีถึง 2 ตัวด้วยกัน Iron Man Mark 9 และ Pepper Potts ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ The Outsider Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Iron Man Mark 9 กับ Pepper Potts นะครับ ซึ่งเป็นแฟนสาวของ Tony Stark ในเรื่อง เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เอาละครับ ภายในกล่องเนี่ย มันก็จะมี Iron Man Mark 9 ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็น Pepper Potts นะครับ ซึ่งเป็นตอนนั้นเนี่ย เป็นเลขาแล้วก็เป็นแฟนสาวของ Tony Stark ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกเป็น 2 คลิปนะครับ ก็คือในส่วนของที่เป็น Mark 9 1 ตัว แล้วส่วนที่เป็นของ Pepper Potts นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในส่วนของ Mark 9 มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ชิ้นส่วนที่เขาให้มาก็คือส่วนที่เป็นไอพ่นตรงบ่านะครับ อันนี้เป็น part บั้งตรงหัวไหล่ อันนี้นะครับเป็น part ที่เป็นอาวุธตรงแขนนะครับ ทั้งซ้ายและขวา part นี้เรียกว่าบังข้อมือนะครับ ทั้งซ้ายและขวา อันนี้เป็น part มือซ้ายขวานะครับ แบบปล่อยพลัง ตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับ fix ไว้แล้ว สุดท้ายเป็น part มือซ้ายขวาที่เป็น part แบบปล่อยพลังนะครับ แต่อันนี้ปรับนิ้วมือได้นะครับ แต่ในข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือ อันนี้เป็นยาง เป็น part ยาง part มือยาง สีมันจะซีด เนื่องจากเก็บระยะเวลาการเก็บเนี่ยมันนาน หุ่นตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 6 ปีหรือ 7 ปีแล้ว มันอยู่ในกล่องตลอดนะ ไม่เคยโดนแดด ก็ยังซีดได้ แต่ส่วนมือขวาด้านนี้เป็นพลาสติกเคลือบสี เห็นไหมครับ อันนี้ปรับนิ้วปรับได้ แต่สีจะไม่ลอก ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกล่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวัสดุที่ใช้ประกอบเนี่ยมันมีทำเนี่ยมันมีความสำคัญ ถ้าเป็นยางเนี่ย ต่อให้เก็บดีไม่เคยแกะยังไง ก็มีโอกาสที่สีจะซีดได้ ถึงแม้จะไม่โดนแดดเลย ไม่โดนแสงเลย ไม่เคยเอามาเล่นเลยด้วยซ้ำต่อไปเรามาดู stand ของตัว Mark 9กันนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แบตเตอรี่ที่ใส่สำหรับ Mark 9นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เลยใหม่เอี่ยม เสาเหล็กที่ใช้เป็น stand นะครับ ฐานตัวนี้ออกปี 2015 อันนี้เป็นตัวล็อกเอวนะครับสำหรับ figure หัวที่เขาให้มาอีกหนึ่งหัวนะครับ เป็นหัวของ Mark 42 ซึ่งอยู่ใน Iron Man ภาค 3 หัว Iron Man แต่ข้างในเนี่ยปกติจะเป็น Tony Stark แต่ตัวนี้เป็นหัวที่ข้างในเป็น Pepper Potts นะครับ จากในหนัง Iron Man ภาค 3 นะครับ ที่อพาร์ตเมนต์ของโทนี่สตาร์คถูกโจมตีจากกลุ่มเทนลิงโทนี่สตาร์คเนี่ยได้ส่งชุดเกราะ Mark 42 เพื่อป้องกัน Pepper Potts จากการโดนยิงจรวดที่อพาร์ตเมนต์ ก็เป็นเหตุผลที่ทาง Hot Toys ได้ทำหัว Iron Man Mark 42 แต่ข้างในเป็นหน้า Pepper Potts บรรจุอยู่ในกล่องชุดนี้นั่นเอง Iron Man Mark 9 ปรากฏอยู่ในหนัง Iron Man ภาค 3 ไม่ถึง 1 นาที เป็นฉากที่โทนี่สตาร์คออกมาจากร้านอาหารเนื่องจากเกิดความเครียด และเดินตรงไปยัง Iron Man Mark 9 และประกบร่างและบินออกไป
ในคลิปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้พูดถึง Mark 8 เลย เราข้ามมาที่ Mark 9 ต้องกล่าวก่อนว่าในหนังเรื่อง Iron Man ภาค 3 นะครับโทนี่สตาร์กเนี่ยเขามีความเครียดสะสมเรื่อยมา เขาจึงสร้าง House of Protocol ซึ่งคือ Iron Man Mark 8 จนถึง Mark 42 ซึ่งออกมาในหนังแค่แป๊บเดียวแล้วก็เกิดการทำลายตัวเองไปนะครับ ส่วน Mark 9 ตัวนี้เนี่ยในบริษัท Hot Toys เนี่ย เขาผลิตออกมานะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า House of Protocol ทุกตัวเขาจะทำออกมาหมด จะมีบางตัวเท่านั้นที่เขาทำออกมา ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว Iron Man Mark 9 นะครับ อย่าลืมเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม The Outsider Channel ด้วยนะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย